หลังจากวอลเลย์บอลสาวไทยแพ้สาวโดมินิกันแล้ว ยังมีโอกาสเข้ารอบ แปด ทีมอีกไหม ถ้าเงื่อนไขมาแบบนี้เข้ารอบแน่นอน ไปฟังผมวิเคราะห์กันครับ สวัสดีครับ ผมเคชิ จากช่องอันตาคอมเมนต์นะครับ สาวไทยเล่นนัดที่ สิบ แพ้สาวโดมินิกันไป สามต่อหนึ่ง เซต แบ่งแต้มไม่ได้เลย น่าเสียดายนะครับ ถึงแม้จะแพ้แต่ก็ยังอยู่อันดับ แปด อยู่ที่เดิม สาเหตุที่แพ้ ไม่ใช่ว่าไทยเล่นไม่ดีนะครับ แต่เป็นสาวโดมินิกันที่เล่นได้ดีมากกว่า เพราะพวกเขาแพ้บัลแกเรียมา ถ้านัดนี้พวกเขาแพ้อีกก็อาจหมดลุ้นเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้าย เมื่อหลังชนฝาก็เลยต้องระเบิดพลังออกมาอย่างเต็มที่ ตัวสูงใหญ่เล่นแรงแบบนี้ ไทยเราเลยต้านไม่ไหวครับ เหมือนญี่ปุ่นแพ้เนเธอร์แลนด์แบบนั้นเลยครับ ไทยแพ้แล้วโอ้ แล้วไทยยังมีโอกาสเข้ารอบอีกไหมเนี่ย เรามาดูสถานการณ์กันเลยครับนะ ตอนนี้คือวันที่หนึ่งเดือนกรกฎาคมนะครับ ส่วนใหญ่จะแข่งครบ สิบ นัดกันไปแล้ว คะแนนในตารางมีเซอร์เบีย อยู่อันดับที่ เจ็ด มี สิบเจ็ด คะแนน ตามด้วยไทยอยู่ที่ แปด มี สิบห้า คะแนน ส่วนทีมที่จะเบียดไทยก็มี แคนาดาอยู่อันดับที่ แปด มี สิบสอง คะแนน แต่พวกเขาแข่งไปแค่ เก้า นัดครับ ส่วนอันดับที่ สิบ คือสาวโดมินิกันมี สิบสอง คะแนน และสาวโปแลนด์มาอันดับที่ สิบเอ็ด มี สิบเอ็ด คะแนนครับ เห็นว่าทีมที่น่ากลัวสุดคือสาวแคนาดาครับ ถ้านัดที่ สิบ พวกเขาชนะ คะแนนก็จะมี สิบห้า เท่าไทยเลย ไทยเราแข่งไป สิบ นัดมี สิบห้า คะแนน เหลืออีก สอง นัดนัดที่ สิบเอ็ด พบสาวบราซิลสถิติ ห้า นัดหลังสุดไทยชนะ หนึ่ง แพ้ สี่ พวกเขาแข็งแกร่งมากครับ ไทยอาจต้านไม่ไหว เก็บแต้มไม่ได้ นัดที่ สิบสอง พบสาวอิตาลีสถิติ ห้า นัดหลังสุดไทยชนะ สอง แพ้ สาม คู่นี้ใกล้เคียงหน่อย ถ้าไทยเราชนะก็จะมี สิบแปด แต้ม หรือถ้าไม่ชนะถ้าสูสี อาจแบ่งแต้มได้ หนึ่ง แต้มก็จะมี สิบหก แต้มละครับ หรือถ้าแย่สุดๆ สอง นัดนี้ไทยไม่ได้แต้มเลยก็กอสิบห้า แต้มไว้ลุ้นกันครับ มาดูแคนาดากันครับ พวกเขาแข่งไป เก้า นัดมี สิบสอง แต้ม นัดต่อไปเจอสาวเซอร์เบีย น่าจะแพ้ครับ เพราะว่าสาวเซอร์เบียเหลือ สอง นัด คือจะเจอกับแคนาดาและญี่ปุ่น พวกเขาไม่ยอมแพ้ สาม นัดติดแน่ครับ น่าจะเบียดชนะแคนาดาไปได้ นั่นก็เท่ากับว่าแคนาดาจะแพ้ และมี สิบสอง แต้มเท่าเดิม ส่วนนัดต่อไปเจอสาวเยอรมัน และสาวเนเธอร์แลนด์ ซึ่งน่าจะอ่อนแอกว่า พวกเขาอาจเก็บชัยชนะได้ สอง นัด ก็จะมีคะแนน สิบแปด แต้ม ถ้ามาแบบนี้ให้พวกเขาเข้ารอบไปครับ เราไปเตรียมตัวเล่นวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกดีกว่า แต่แอบมีลุ้นให้แพ้ หนึ่ง นัด ซึ่งอาจเป็นนัดที่แข่งกับเยอรมันก็ได้ ถ้าเป็นแบบนี้ก็เท่ากับพวกเขาจะมี สิบห้า คะแนนเท่าไทยครับ มาดูสาวโดมินิกัน หลังจากแข่งนัดที่ สิบ พวกเขาชนะทีมไทยแล้วมี สิบสอง แต้ม ต่อไปเจอจีนน่าจะโดนตบเดี้ยง คะแนนก็เท่าเดิม ส่วนนัดสุดท้ายเจอโปแลนด์น่าจะชนะ พวกเขาจะได้ สาม แต้ม และจะมี สิบห้า แต้มเท่าไทยครับ ทีมสุดท้ายสาวโปแลนด์ พวกเขามีแค่ สิบเอ็ด แต้มเอง สอง นัดต่อไปเจอทีมโดมินิกัน น่าจะแพ้ ส่วนนัดสุดท้ายเจอสาวบัลแกเรีย น่าจะชนะ เก็บแต้มรวม สิบสี่ แต้มไม่ทันไทยแล้วครับ สรุปหลังแข่งเสร็จ สิบสอง นัด อันดับ เจ็ด เซอร์เบียมี ยี่สิบ แต้มลอยลำไป อันดับ แปด ต้องลุ้นกัน สาม ทีมได้แก่ไทย มี สิบห้า แต้มถ้าสถานการณ์แย่สุดๆนะครับ แคนาดาถ้าแพ้ หนึ่ง นัด มี สิบห้า แต้ม โดมินิกันมี สิบห้า แต้ม แต้มเท่ากัน แต่เซตได้เสียไทยน่าจะดีกว่า ก็เข้ารอบไปครับ สุดท้ายแล้วถ้าแคนาดาไม่แพ้ใน สอง นัดที่เหลือ ก็ขอให้ไทยชนะ อิตาลีนะครับ จะได้เข้ารอบ แปด ทีมได้ครับ บอลกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้ ครับ สัปดาห์นี้ ทีมด้านท้ายของตารางมักชนะทีมต้นตารางด้วยดิ เอาไปเชียร์ทีมไทยกันครับ ถ้าท่านชอบช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยครับ จะได้รับคลิปใหม่ก่อนใครครับ ขอบคุณมากครับ